คุณอยู่กลางทะเลทรายซาฮารา คุณเห็นผ้าใบขนาดใหญ่ที่มีลวดลายเป็นเป้ายิงสีแดง พื้นผิวของมันร้อนมากจนคุณสามารถทอดอาหารบนนั้นได้ หยดน้ำพุ่งไปที่ศูนย์กลางของเป้านี้ด้วยความเร็วแสง ในทางทฤษฎีและทางเทคนิค การควบคุมการทดลองนี้เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นก็คงไม่มีเรื่องลึกลับให้เราหาคำตอบแล้วล่ะ และการทดลองแต่ละเวอร์ชันของสิ่งที่ดูไม่มีอะไรนี้แตกต่างกันไป ดังนั้นเราจึงทดลองกับหยดน้ำ3หยด การทดลองแรกควรทดลองทำจากที่สูงหรืออวกาศ คุณใส่เครื่อง jetpack บินไปสู่สตราโตสเฟียร์โดยถือขวดน้ำในมือ คุณเทออกมา1หยด สมมุติว่ามันเริ่มเร่งความเร็วของตัวเอง ในกรณีนี้แม้แต่ที่ความเร็วต่ำ หยดน้ำก็สามารถเผาไหม้ในชั้นป้องกันของชั้นบรรยากาศได้ และไม่ถึงวินาทีหยดน้ำก็จะกลายเป็นไอ สมมุติว่าโลกของเราไม่มีชั้นบรรยากาศเป็นตัวป้องกัน แรงต้านอากาศจะกำจัดหยดน้ำ หยดน้ำกำลังบินลงมาด้วยความเร็วมหาศาล ลมหนาวทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็ง ยิ่งหยดน้ำมีความเร็วมากเท่าไหร่ แรงต้านของอากาศก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น หยดน้ำเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นเรื่อยๆ ในไม่ช้าก็ถึงความเร็วของเสียง จากนั้นมันก็แตกออกเป็นอนุภาคเล็กๆหลายพันอนุภาค ภายใต้เงื่อนไขดังกล่าว หยดน้ำจะไม่สามารถเข้าถึงโลกด้วยความเร็วแสง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะไม่มีอะไรมาถึงเป้าได้ ความพยายามครั้งต่อไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนหยดน้ำ ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ โอโซน และก๊าซอื่นๆในบรรยากาศจะทำลายวัตถุที่ตกลงมา แต่ถ้าหยดน้ำไม่ต้องเจอกับอุปสรรคเหล่านี้ล่ะ คุณเปลี่ยนโครงสร้างภายในทางเคมีของน้ำ ดังนั้นคุณใส่ jetpack ของคุณอีกครั้ง พร้อมกับหยิบขวดน้ำที่ระดับความสูงของวงโคจรของโลก คุณเปิดขวดแล้วหยดน้ำออกมา1หยด มันเร่งความเร็วและไม่มีแรงต้าน มันผ่านชั้นบรรยากาศที่ร้อนที่สุดแต่ไม่ไหม้ มันผ่านอุณหภูมิเยือกแข็งแต่ไม่แข็ง มันบินไปที่พื้น พัฒนาเป็นความเร็วแสง และตกลงอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หยดน้ำมีคุณสมบัติของอนุภาคแสงโฟตอน มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่อาจพัฒนาไปสู่ความเร็วที่เราต้องการเท่านั้น ไม่มีวัตถุใดที่มีมวล ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ บ้าน ใบไม้ ต้นไม้ มด ผมหนึ่งเส้น เม็ดทราย หรือโมเลกุลที่สามารถไปถึงความเร็วของแสงได้ มีเพียงอนุภาคแสงเท่านั้นที่สามารถทำได้เนื่องจากไม่มีมวล หยดน้ำสมมุติของเราตกลงมาที่กึ่งกลางของเป้า และอีกครั้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น การทดลองที่ 3 นักวิทยาศาสตร์พบวิธีเร่งความเร็วหยดน้ำไปจนถึงความเร็วที่ต้องการได้ พวกเขายังต้องเปลี่ยนองค์ประกอบโมเลกุลของน้ำเพื่อให้ทนต่ออุณหภูมิสูงและต่ำได้มากขึ้น ในการทำให้หยดน้ำมีความเร็วแสงโดยไม่เกิดความเสียหายใดๆ คุณต้องให้มันอยู่ในสูญญากาศที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีแรงต้านอากาศ และไม่มีชั้นป้องกันของบรรยากาศ เราเหลือแต่พื้นที่และน้ำ สำหรับจุดประสงค์นี้ นักวิทยาศาสตร์จำเป็นจะต้องสร้างท่อยาว ในใจกลางของทะเลทรายซาฮารา ผู้คนสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์รอบๆเป้ายิงนี้ จากตรงนี้ท่อควรอยู่สูงขึ้นไป ความสูงของมันอยู่ที่ประมาณระยะทางไปถึงสถานีอวกาศนานาชาติ นั่นคือ 408 กิโลเมตร ซึ่งสูงประมาณเขาเอเวอเรสต์ 50 เขาต่อกัน คุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศเองได้ เนื่องจากมันเคลื่อนที่ตลอดเวลา มันหมุนรอบโลก โดยครบรอบที่ 90 นาที นั่นเป็นเหตุผลที่นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์และวิศวกรควรสร้างสถานีขนาดเล็กที่ออกแบบมาสำหรับคนเดียว และสถานีนี้ควรเคลื่อนที่ขนานกับจุดเดียวบนพื้นดิน หลอดสุญญากาศทำจากวัสดุสแตนเลสที่เป็นของแข็ง เพื่อให้ฝนและอุณหภูมิสูงไม่สามารถทำลายมันได้ ข้างในเป็นโลหะผสมของไทเทเนียมและกราฟิน ซึ่งเป็นโลหะผสมที่ทนทานที่สุดในโลก ท่อถูกสร้างขึ้นในแนวนอน จากนั้นด้วยความช่วยเหลือของเฮลิคอปเตอร์และสายเคเบิลหลายสาย มันจึงถูกวางไว้ในตำแหน่งตั้งตรงและติดกับสถานีอวกาศขนาดเล็ก ท่อนี้ติดตั้งปั๊มขนาดเล็กที่สูบลมออกและป้องกันการไหลของอากาศภายใน หยดน้ำไม่ควรสัมผัสกับผนัง จึงมีชั้นพิเศษเป็นแผ่นแรงโน้มถ่วง พวกมันดันน้ำออกจากผิวท่อโดยใช้พลังงานแม่เหล็กและคลื่นเสียง คุณใส่เจ็ตแพ็คและบินไปที่สถานีพร้อมขวดน้ำที่ทนทานและอัปเกรดแล้ว มือของคุณสั่นด้วยความตื่นเต้น การหายใจของคุณดังในชุดอวกาศ คุณเปิดขวด เอียงมาเล็กน้อย แล้วเทน้ำหนึ่งหยดลงในกล่องพิเศษ ภายในภาชนะนี้ หยดน้ำถูกชาร์จด้วยพลังงานที่จำเป็นในการพัฒนาความเร็วของแสง ตอนนี้มันพร้อมสำหรับการเดินทางแล้ว คุณดูที่กล่อง หลับตา แล้วกดปุ่มสตาร์ท หยดน้ำบินเข้าไปในท่อด้วยความเร็วสูง จากคลื่นระเบิดอันทรงพลัง ทั้งสถานีถูกเหวี่ยงออกไป หยดน้ำเคลื่อนที่เร็วขึ้น และเมื่อถึงจุดนี้ ท่อที่ทำจากโลหะที่แข็งแรงที่สุดในโลกก็เริ่มละลายเหมือนไอศกรีม น้ำมีพลังงานมากพอที่จะจ่ายไฟฟ้าให้กับเมืองเล็กๆได้ และตอนนี้หยดน้ำมาถึงความเร็วของแสง ซึ่งก็คือ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที ท่อกลายเป็นฝุ่น มันไม่สำคัญว่าหยดน้ำจะตกลงพื้นหรือไม่ เพราะมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แท้จริงแล้ว วัตถุทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ บ้าน ทุ่งมหาสมุทร คอมพิวเตอร์ เครื่องบิน เรือ ดอกไม้ ต้นไม้ ผมควรไล่ชื่อต่อไหมเนี่ย นั่นแหละ มันจะหายไป สิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่น ก๊าซ อากาศ คลื่นวิทยุ การแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้า ข้อมูลดิจิตอลหลายพันล้านเทราไบต์ ทั้งหมดนี้ก็จะหายไปเช่นกัน ให้ตายสิ ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาแล้ว เสียงใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเสียงตะโกน ดนตรี เสียงโทรศัพท์ดัง จะไม่สามารถสร้างขึ้นและได้ยินได้ แสงสว่างจะหายไป จากนั้นก็มืดสนิท แต่มาย้อนเวลากลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้กันดีกว่า มันไม่ได้ผลเพราะมันไม่มีเวลาเช่นกัน ลองนึกภาพว่าเวลาเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ซึ่งไหลไปในทิศทางเดียวอย่างรวดเร็ว จากนั้นแม่น้ำสายนี้ไหลลงไปในหลุมที่ไม่มีที่สิ้นสุดและหายไปอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะหยดน้ำตกลงมาสู่โลกของเราด้วยความเร็วแสง ทันทีที่หยดน้ำเริ่มเข้าใกล้ความเร็วที่ต้องการ มันจะสูญเสียคุณสมบัติของน้ำ ตอนนี้มันเป็นวัตถุที่ทรงพลังและหนักที่สุดในจักรวาล พลังงานที่มาจากมันทำลายทุกอย่างเป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร ทั้งคอนกรีต พื้นดิน หิน สิ่งอื่นๆ อื่นๆ และอื่นๆ และอื่นๆอีกมากมาย ทุกสิ่งจะหายไป ในวินาทีแรกทุกอย่างแตกเป็นเสี่ยงๆกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนับล้าน จากนั้นชิ้นส่วนเหล่านี้จะถูกฉีกเป็นชิ้นที่เล็กกว่านั้นอีกนับล้านชิ้น โมเลกุลจะลุกไหม้ ลองนึกภาพกระดาษแผนที่โลกดู หากคุณทำให้เปียกและขาด มันจะกลายเป็นเศษกระดาษที่เปียก หากคุณเผา ส่วนหนึ่งของแผนที่จะกลายเป็นเถ้าถ่าน และส่วนอื่นๆจะลอยไปในอากาศในรูปแบบของควัน แผนที่จะยังคงอยู่ แต่จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ถ้าคุณทำลายโมเลกุลของแผนที่ก็สามารถพูดได้เต็มปากว่าแผนที่นั้นจะไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว เพราะไม่มีร่องรอยของการมีอยู่ของมัน สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับโลกของเรา พลังงานที่มาจากหยดน้ำทำให้โลกที่ไม่เคยมีอยู่ในอวกาศ และตอนนี้หยดน้ำมาถึงความเร็วที่เกินกว่าความเร็วแสงแล้ว หลุมดำเริ่มก่อตัวขึ้น มันขยายและดูดขยะอวกาศทั้งหมด และต่อไปก็คือดวงจันทร์ อีกไม่นานก็จะถึงตาของดาวอังคารและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะของเรา หลุมดำขยายตัวและเพิ่มแรงโน้มถ่วงภายใน มันดูดกลืนดาวเคราะห์เช่นเดียวกับดูดซับแสง มันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ ดาวฤกษ์ของเราแยกออกเป็นแถบแสงยาวๆ ราวกับว่ามันได้ผ่านเครื่องทำลายจักรวาลขนาดใหญ่ ดวงอาทิตย์ระเบิดและคายพลังงานออกมาในปริมาณที่เหลือเชื่อแบบสุดๆ เชื่อกันว่าหลุมดำปรากฏขึ้นหลังจากการระเบิดของดวงดาว ตอนนี้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดกำลังถูกดูดกลืนโดยหลุมดำของเรา มันกำลังมืดสนิท แสงจากดวงดาวที่อยู่ห่างไกลถูกดูดลงสู่ความมืดมิดที่มีมวลมหาศาล อุกกาบาตที่ลอยอยู่ในรัศมีหลายแสนกิโลเมตรรอบๆจะถูกดูดเข้าไปในความมืดมิดนี้เช่นกัน ในอวกาศมีหลุมดำอยู่มากมาย แต่มีหลุมดำเพียงแห่งเดียวเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้นจากหยดน้ำเล็กๆ ยิ่งความเร็วของวัตถุต่างๆมีมากเท่าไหร่ วัตถุก็จะยิ่งหนักขึ้นเท่านั้น มวลคือปริมาณพลังงานที่วัตถุมี เมื่อโมเลกุลของน้ำถึงความเร็วแสง มวลของพวกมันก็เริ่มมากขึ้น และไม่มีลิมิต มันจะกลายเป็นอนันต์ มวลอนันต์ก่อตัวเป็นหลุมดำ มันดูดซับทุกสิ่ง และไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ในหลุมดำ สิ่งที่เหลืออยู่คือความมืดและแรงโน้มถ่วงที่เหนือจินตนาการ ดังนั้นผมเดาว่าเราไม่ควรทำการทดลองนี้ จริงไหม งั้นผมว่ารอบหน้าเรามาทำภูเขาไฟเบกกิ้งโซดาแทนกันดีไหม